สวัสดีครับ กลับมาใน Hunty Zombie กันอีกเช่นเคย ซึ่งภายในคลิปนี้ผมจะมาเก็บ Mastery ให้ครบ 100 ใช่ครับทุกคน วันนี้ผมจะมาตั้งใจเก็บเลย อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรให้บ้าง เท่าที่ผมคิดมันก็น่าจะให้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นทุกๆเลเวล 25 นะ จนไปถึงเลเวล 100 เลย แล้วมีสูงกว่านั้นไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่า 100 น่าจะสูงที่สุดแล้วที่เป็นในส่วนของ Mastery นั่นเอง ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายสักเล็กน้อยแล้วกันเกี่ยวกับ Mastery เผื่อใครยังไม่เข้าใจ หรือให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือเลเวลของอาวุธนั้นๆ เป็นค่าประสบการณ์ของอาวุธนั้นๆเลย ยิ่งเราใช้งานบ่อยเลเวลของอาวุธนั้นมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น พอนึกออกไหมแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะ มันเป็นเลเวลของอาวุธนั่นแหละ เดี๋ยวเผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าเกมแล้วกันเพราะว่าอยู่ในหน้าล็อบบี้เนี่ยมันดูไม่ได้ หรือในอนาคตถ้ามันดูได้ก็ดีครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องเข้าไปเข้ามาไปดูเลเวลไปเดี๋ยวเข้าไปที่เกมกันดีกว่า เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ Mastery มันจะอยู่ตรงด้านล่างมุมซ้ายตรงนี้เลย แล้วก็ดูที่ด้านหน้าครับ ที่ผมหมายถึงคือตรงนี้เนี่ยที่เมาส์ผมชี้อยู่ แล้วถ้าผมเปลี่ยนอาวุธล่ะปึ๊บ เห็นไหมครับ มันขึ้นตามอาวุธนั้นๆ ยิ่งเราใช้อาวุธนั้นเลเวลของ Mastery อันเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกมันเป็นคล้ายๆเลเวล โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาฟาร์มเจ้าอาวุธ dagger ดาบคู่ของผมเนี่ยให้เป็นเลเวล100ให้ได้ ผมอยากรู้มากๆว่าไอ้ตรงเลเวล100เนี่ยที่มัน <laughs> อยู่ตรงเนี้ยเลเวล100อันนี้เขาน่าจะหมายถึง Mastery นั่นแหละ มันจะช่วยเพิ่มอะไร เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันให้อะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าไหนๆตรงนี้ผมก็เข้ามาแล้ว จริงๆก็จะไปอธิบายส่วนอื่นอีกเล็กๆน้อยๆแล้วกัน แต่ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ขอเล่นก่อนแล้วกัน อ๋อ ไหนๆก็จะทำอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมก็อธิบายไปเลยแล้วกันว่าการฟาร์ม Mastery เนี่ยมันฟาร์มยังไง ที่ผมหมายถึงคือทำให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นนะให้เราโจมตีซอมบี้แบบนี้นะครับ และเห็นไหมตัวเลขตรง Mastery มันก็จะเพิ่มขึ้น ที่เป็นตัวเลขตรงนี้ครับเนี่ยสีชมพูม่วงๆตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มก็คือการกำจัดซอมบี้นะ ยิ่งกำจัดเยอะเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คือไม่ว่าจะซอมบี้ตัวไหนก็เพิ่มให้นะครับ แต่ว่าซอมบี้แต่ละตัวมันก็จะให้แต้มที่ไม่เท่ากัน อันนี้ก็ไปสังเกตกันดูแล้วกัน แต่จริงๆเจอตัวไหนก็จัดการไปเลยครับ <laughs> ไม่ต้องเว้นไว้หรอก เดี๋ยวมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะไปก็เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่อธิบายอะไรเยอะแยะเนาะ คลิปนี้มาดูอย่างเดียวเลยว่าเลเวล100เนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นอีกแค่นิดเดียวก็จะเวล25แล้ว ซึ่งเวล25นี้ก็จะบวก walk speed บวก5บวก5เลยนะครับ ไม่ได้บวกแบบ 5% บวก5หน่วยเลย มา ถ้าจบเซตนี้ก็น่าจะเพิ่มเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ walk speed ของผมเพิ่มมาแล้ว เห็นไหม ความเร็วในการเคลื่อนที่ของผมอาจจะแยกยากครับแต่ว่าจากความรู้สึกนะก็นิดนึงนิดนึงไม่ได้เยอะมาก มาดูที่ระดับต่อไปฮะก็คือเลเวล50 เพิ่ม base damage บวก2ไม่ใช่ 2% นะบวก2เลยดีมากๆเอาละก่อนอื่นก็ต้องดู damage ของผมก่อนแล้วกันปุ๊บอยู่ที่14นะ แรงเอาเรื่อง คือ damage ของผมกับ damage ของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะคือ damage ของผมเนี่ยเผื่อใครสงสัยว่ามันดูสูงๆจังคือมันจะมีในเรื่องของ cosmetic อะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็ buff นู่นนี่นั่นมันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะฮะแต่ไม่ต้องไปใส่ใจมากคลิปนี้ Mastery เท่านั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเลเวล50เนี่ยมันจะเพิ่ม base damage ให้อีก2เลยจาก damage ตอนนี้ของผมอยู่ที่14ถ้าผมทำถึงก็จะอยู่ที่16ถือว่าใช้ได้ ก็เดี๋ยวหลัง50เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นการเพิ่มอะไรให้เราอีกก็ไป let's go โอเคเรียบร้อย โอ้ผมได้โอ้โห Mastery เพิ่มเยอะมากๆนะคือช่วงนี้เขา boost อยู่เห็นไหมเขาได้ทำการ boost เซิร์ฟเวอร์ไว้คูณ2ไปอีกจากในโหมดแคมเปญคูณ3บวก boost เซิร์ฟเวอร์ไปอีกคูณ2ไปอีกนะครับ จัดหนักจัดเต็มคือฟาร์มช่วงนี้นี่สะดวกสบายดีๆแน่นอน อ่ะไหนๆก็จบเกมนี้แล้วเดี๋ยวออกไปอธิบายอะไรอีกสักเล็กน้อยแล้วกันเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรือเพิ่งรู้ว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยก็เดี๋ยวไปอธิบายสักเล็กน้อยแล้วกันพอดีเตรียมจะพูดไว้แล้วกลัวว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไป <laughs> ก็สักนิดนึงแล้วกันโอเคมาก็ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้ก็จะเป็น ผมขอใช้ว่าเป็นช่วงนี้แล้วกันที่เขาจะมีการ boost คูณ Mastery ขึ้นไปให้เราเข้ามานะครับแล้วก็ดูตรงนี้นี่เฉพาะแค่โหมดแคมเปญเท่านั้นนะณตอนนี้จะมีคูณ3 Mastery อยู่ถ้าเป็นโหมดอื่น Endless ไม่มีนะครับแล้วก็ Raid ก็ไม่มีเหมือนกันแต่ถามว่า2โหมดนั้นมันขึ้นให้ไหมขึ้นนะครับ Mastery ก็ขึ้นแต่ว่ามันจะขึ้นแบบปกติไม่ได้ขึ้นเยอะนะนึกง่ายๆในโหมด Endless กับโหมด Raid เนี่ยถ้าปกติซอมบี้ตัวหนึ่งเพิ่ม5ถ้าเป็นซอมบี้ตัวเนี้ยที่เพิ่ม5เหมือนกันอะไปเล่นในโหมดแคมเปญซอมบี้ตัวเนี้ยก็จะเพิ่มให้15เลย พอนึกออกไหมประมาณนั้นเลยครับก็คือเอาง่ายๆช่วงนี้หรือตอนไหนก็ได้ครับที่ทุกคนเข้ามาเล่นแล้วมันเห็นว่ามันมีคูณ3 Mastery อยู่หรือคูณอะไรก็ว่ากันไปตามที่ผู้สร้างเขาจะคูณให้ก็ไปเล่นในโหมดนั้นละกันส่วนความยากนั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับเล่นความยากไหนก็ได้ก็เผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาเนาะก็เล่น normal ก็ได้ครับมันก็คูณ3ให้เหมือนกัน อ่ะก็ประมาณนี้ครับ <laughs> มาอธิบายเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรมากเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวนั่นแหละผมนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆค่อยๆดูไปทีละเลเวลครับตามที่บอกมันน่าจะเพิ่ม buff ไปเรื่อยๆทุกๆ25ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเลเวล50มันจะมีขึ้นก็เดี๋ยวหลังจาก50เราค่อยมาดูกันใหม่นะครับว่าเลเวลถัดไปเนี่ยมันจะให้อะไรมาอีกไปฮะมุ่งหน้าสู่เลเวล50 มาฮะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ 50 แล้ว และตอนนี้ผมก็เจอสถานที่ในการฟาร์ม Mastery แล้ว ก็คือในนี้เนี่ยแหละ ในสวนสนุกเลยครับ สวนสนุกในแคมเปญช่วงเลเวล 3-1 ก็คือห้องบอสนั่นแหละ วิธีก็ง่ายๆครับ เราไม่ต้องกำจัดบอส ให้เรากำจัดลูกน้องแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วดู Mastery ครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ <laughs> มันขึ้นไปเรื่อยๆ แถมคูณ 3 อีก เพราะว่าเล่นในแคมเปญ อันนี้ก็จะคล้ายๆ Endless เนาะ ตรงที่ซอมบี้มันก็จะมาเรื่อยๆ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ความยากมันก็เท่าเดิม ตามที่ตั้งเอาไว้ แถมซอมบี้ก็มาเรื่อยๆอีก ฟาร์ม mastery แบบคูณ 3 ในแคมเปญดีมากๆ ผมแนะนำเลยนะครับ ในนี้สถานที่ตรงนี้ในการฟาร์ม เอาละอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับ 50 และดู damage สิ damage 16 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เลเวลต่อไปเลเวล 75 โอ้โห skill damage บวก 35% อันนี้ไม่ใช่ damage โจมตีนะ แต่เป็น skill damage เลยครับ แรงแรงสะใจ skill อัดบอสนี่ ผมว่าแล้วมันต้อง <laughs> มันเกี่ยวกับ mastery แน่ ๆ ที่ไปเล่นในโหมด raid แล้วโอ้โห บางคนนี่ skill ทีเลือดลดเยอะมากบอสอะที่แท้มันก็มาจาก mastery นี่เอง อ่ะเลเวล 75 นะครับ บวก skill damage ไป 35%เดี๋ยวมารอดูเลเวล 100 กัน อีกแค่นิดเดียวครับ ก็จะได้แล้ว ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำให้เอา perk แวมไพร์มา แล้วก็อาวุธโจมตีเร็ว หรืออะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดอะแต่ perk เนี่ยผมแนะนำเป็นแวมไพร์แล้วกัน เพราะว่ามันเด้งเลือดดี เด้งเลือดหนักๆเลย ตีไปตีไปเด้งเลือด โอ้โห สบายสบายครับ อ่ะ ก็เลเวลที่ 75 เราก็ค่อยมาเจอกันใหม่ ไปกันต่อ เอาละยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับมากันอีกรอบแล้วกัน หลังจากที่โคตรนั่งเล่นมา <laughs> โอ้โห ต้อง โอ้โห มันถามว่านานไหมมันก็ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่ครบ100เลยนะครับ ยังไม่ถึง100นะแค่ 75 มันเริ่มนานขึ้นเรื่อยๆ ไม่สิ ต้องบอกว่ามันนานขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าตัวเลขตรง Mastery เนี่ยไอ้เจ้าตรงเนี้ยสีม่วงๆชมพูชมพูเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละเล็กน้อยนะ ในแต่ละเลเวล แต่ทุกคนดูตัวเลขครับ มันก็เยอะอยู่ดี อย่างเช่นเลเวลนี้ต้องการ 3,000 พอเลเวลถัดไปต้องการ 3,100 แบบเนี้ย ปกติใช้ประมาณ 3 นาที อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ 3 นาที พอเลเวลถัดไปก็ 3 นาที อีก 20 วิ เนี่ยมันก็เพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายทำไมนะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็เลยนั่งอธิบายไปซะเลย เอาเป็นว่าก็อีกนิดเดียวแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะ 75 แล้ว damage skill ของผมก็จะรุนแรงขึ้นแบบ 35% ก็เดี๋ยวถ้าผมทำครบ100เนี่ย ผมจะไปลอง raid อีกทีแล้วกัน โดยการเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มี buff เพิ่มอะไรในส่วนของ Mastery เลยนะ สักอาวุธเลยตอนนั้นนะ ผมก็ทำ damage ไปได้ 80% ถือว่าเยอะมากๆ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าอาวุธนี้ครบ100เดี๋ยวกลับไปดูกันว่าจะลดไปได้เท่าไหร่ อาจจะเล่นคนเดียวแล้วชนะเลยก็ได้ เออ โอ้ โอ้โหโอ้ลืมดูครับ 75 เลยฮะ เลเวล โอ้ย ต่อไปครับ เลเวล 100 New Skill Unlock What New Skill Unlock หมายความว่าไงเนี่ย ปลดล็อก skill ใหม่ครับทุกคน โอ้ย นั่นไง ผมว่าต้องเป็น skill อะไรที่มันเป็น skill พิเศษของอาวุธชิ้นนั้นนะเพราะว่ามันปลดล็อกตามอาวุธเนาะ มันก็น่าจะเป็นท่าใหม่ skill ใหม่อยู่แล้วแหละ อ่ะ แต่ว่าต้องปลดล็อกให้ได้ 100 นะ โอเค ไม่เป็นไร อีกนิดเดียวครับ ทุกคนดูไม่นานหรอก เดี๋ยวผมตัดช่วงไปทุกคนก็เห็นแล้ว แบบอีกนิดเดียวก็จะ 100 แล้ว ประมาณนั้น แต่สำหรับผมก็อาจจะต้องนั่งเล่นประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง <laughs> เออ อย่างว่ามันก็ดีหน่อย เพราะว่าผมฟาร์ม mastery ในด่านสวนสนุกเนี่ย มันดีจริงนะ ไม่ต้องเข้าออกเข้าออก เดิน วนตีไปเรื่อยๆ จะเล่นวิธีไหนก็ได้ครับ ซอมบี้เกิดก็ตี หรือไม่ก็ stack ไปเรื่อยๆฮะ ให้มันกองๆกันแล้วก็ตามด้วย skill เดียว แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ใช้เวลาเท่ากันนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ผ่านเลเวล 75 มาได้แล้ว ถึงแม้ว่าผมจะใช้ skill ตอนนี้ไปก็ไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ เพราะพวกซอมบี้พวกนี้มันก็โดนทีเดียวมันก็หายอยู่แล้วอะ <laughs> เออผมก็ไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบยังไงนะ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับบอสใน raid เลยแล้วกัน อันนั้นน่าจะเห็นตั้งแต่พลังโจมตีของผมเพิ่มขึ้นมา 2 อันนี้มันส่งผลมากๆนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันสู้นาน และการที่สู้นานเนี่ยมันก็หมายถึง damage ที่มันจะ ถาถมกันเยอะขึ้นอ่ะ แถมมีเพิ่ม damage skill อีกอันเนี้ยเห็นผลแน่นอน เพราะว่ามันเพิ่มเยอะมากๆ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันอ๋อแล้วก็ New Skill Unlock ด้วยอันนี้น่าจะเห็นผลเหมือนกัน เป็นไปได้นะ ถ้าผมแบบ unlock level 100เนี่ย ผมอาจจะจบบอสใน raid ได้เลย โดยการเล่นเพียงแค่คนเดียว แม่แค่นึกก็ตื่นเต้นแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รอผมเล่นแป๊บหนึ่ง ขอนั่งฟาร์มก่อน ไปฮะ let's go โอเค สักทีครับ สักที 99 แล้ว 99 แล้ว โอ้ย นานจริง นานจริง เอามา อีกแค่นิดเดียวครับ น่าจะต้องเล่นอีกรอบ คือในตอนนี้ผมเล่นแบบปกติแล้วนะ เพราะว่ามันต้องเลือกไง ระหว่างเล่นแบบฟาร์ม mastery แบบฟาร์มจ๋าๆเลยอะไม่สนไอ item อะไรพวกเนี้ย ฟาร์มไปเลย ก็ฟาร์มได้ แต่พอผมคิดไปคิดมา เอ๊ perk ผมที่ผมหมายถึงคือ spin อะที่เอาไว้สุ่ม perk อะผมหายไปเยอะเลย ผมก็เลยนั่งคิดว่า เออ เล่นปกติไปก่อน ฟาร์ม spin ไปด้วย <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลย ต้องการฟาร์ม spin ผมก็เลยกลับมาเล่นแบบปกตินั่นแหละ เล่นผ่านจบด่านไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าเรื่องนั้นช่างไปก่อน เพราะว่าตอนนี้อีกแค่เวลเดียวเท่านั้นก็จะถึงเป้าหมาย New Skill Unlock ผมก็จะได้รู้สักทีว่าคืออะไร อีกแค่นิดเดียวครับทุกคน รอกันแป๊บหนึ่ง ไม่ไกลเกินรอ เอาละ ได้เลยไหมเนี่ย เวลาใกล้จบแล้วนะครับ ซอมบี้ อีกได้เรียบร้อย เต็มและ ต่อไปก็ max เลยนะฮะ โอ้ย โอเค โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้กดได้แล้วใช่ไหมตัว V เหรอ skill unlock แล้วนะครับ มา เดี๋ยวลองกดดู 1 2 3 ปั๊บ what คืออะไรอ่ะ คืออะไร reset ไว้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องลองเข้ามาเล่นใหม่ มาฮะ กลับมากันอีกรอบ โอเค ที่ผมพอจะนึกขึ้นได้นะ ก็คือเป็นการ reset skill ใช่ไหม แน่เลย น่าจะเป็นการ reset skill มันก็จะสมเหตุสมผลเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเข้าไปเล่น raid อะโอ้โห ผมเห็นคนกด skill กันแบบกระจุยกระจายอะโดยเฉพาะ ulti อะกดกันแบบ <laughs> กดกันไม่หวั่นไม่ไหว น่าจะเป็นการ reset skill เอามาเพื่อเป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill ทั้ง 3 skill ให้หมดก่อนปั๊บ แล้วก็ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ โอเค ลองกดตัว V ดูนะครับ 1 2 3 ปั๊บ <laughs> โอ้โห combo ultimate combo ultimate ครับ เวลาผมเก็บ ultimate ไว้ครบแล้ว แล้วก็กดไปทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็กด reset ตาม ก็จะได้ ulti มาใช้อีกรอบหนึ่ง ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว คนใช้ ultimate รัวๆนี่มาจากตรงนี้นี่เอง โอ้ แต่ก็คิดแล้วก็เสียดายนะ เพราะว่า ulti ของอาวุธ dagger เนี่ย มันไม่ค่อยแรง มันไม่ค่อยแรง ประเด็นนะมันอยู่ที่ตรงนี้เลย ถ้าผมรู้ว่ามันจะ reset เนี่ย ผมอาจจะเก็บในส่วนของอาวุธสมอนะ เพราะว่าสมอนี่ก็ ulti แรงอยู่ อ่ะ แต่ช่างเถอะ มัน reset skill ให้ด้วยก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ และอาวุธอื่นๆก็ปกตินะครับ ให้แค่อาวุธนั้นๆ ก็เข้าใจได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่น raid คนเดียวดู แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเข้าไปเล่นนะผมทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 43,000 ก็ตอนที่ผมกำลังฟาร์ม mastery นั่นแหละ ผมก็แวะๆเข้าไปเล่นบ้าง ได้ถึง 43,000 เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เซตนี้นะ โดยเฉพาะอาวุธดาบอะผมเปลี่ยนไปหน่อย แต่ว่า เดี๋ยวมาลองเซตนี้ดูกัน ก็เซตเดิมนั่นแหละ แต่อาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยเดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้แล้วกัน มากลับมากันแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ให้ดูทุกอย่างเลยแล้วกันนะ ว่าเซตที่ผมใช้เอาไปต่อสู้เนี่ย เป็นเซตอะไรบ้าง มาดูที่อาวุธครับ ก็จะเป็น 2 อาวุธนี้นะ dagger ดาบควงผมแล้วก็กรงเล็บซอมบี้ตามนี้เลย perk ก็เป็น perk แวมไพร์นะครับ ของดีที่แนะนำ ส่วน cosmetic ก็ตามนี้ฮะ Dragon Boost Comedy Mask สัตว์เลี้ยงผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับ นี่เซตทำ damage คู่ไปเลย เอาไปแบบนี้เลย ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนี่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 ให้ดูในส่วนของ Dagger นี่ก็เป็น 0.5% เลย ส่วนอันนี้ก็ได้แค่ Beast นะ อยู่ที่ 2.5% หาได้แค่นี้นั่นแหละ ไปดูกันนะครับว่าเซตนี้จะจัดการบอสได้หรือเปล่า มาดูกัน คือถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ย ก็ต้องไปฟาร์ม mastery ในส่วนของเคียวเพิ่มมาอีก เพื่อที่จะได้เป็นแบบสุดยอดไปเลย แต่แค่นี้ก็ลองดูก่อน เอาละก่อนเข้าไปเปิดบอสก็ยืนตรงนี้นิ่งๆก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ reset skill กัน เข้าไปก็ ulti อัดหน้าได้เลย โอเค เรียบร้อย กดตัว V นะครับปึ๊บ เอาไม่ใช่ โอเค เรียบร้อย ก็ reset skill ทุก skill เลยนะ ulti แล้วก็อีก 3 skill ด้วยกัน แต่ว่า perk นี่ก็ปกติไม่ได้รวมอยู่ในนั้นอ่ะไป ตอนนี้ก็พร้อมแล้วก็เข้าไปได้เลย แล้วก็ reset กำลังจะมาอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าดีครับดี ulti 2ทีอัดหน้าตัด <laughs> อัดหน้าหนักๆ เอาไป let's go let's go เปิ๊บกดเข้าไป ใช้สกง skill ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ulti โอเค ulti เสร็จแล้วก็ reset เลยไหม reset ได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค มาตรงนี้แล้วก็กด reset โอเค ulti อีกรอบ นี่จัดหนักจัดเต็ม summon ผมนี่เพียบเลยนะ <laughs> แต่ว่ากรงเล็บผม <laughs> ผมน่าจะเก็บกรงเล็บไว้ก่อนนะ เออ อันนี้เล่นเล่นเล่นพลาดนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ damage นี่เขาแบบ คือพูดจริงๆนะ ถ้าร่างเงาของผมมันไอ้นั่นได้อะเพิ่ม damage เข้าไปได้ด้วยอะโอ้โห มันแบบ perfect อะโคตรทีมอะครับบอกเลย <laughs> โคตรทีม ผมสามารถตั้งทีมของตัวเองได้เลยอะมากรงเล็บมาแล้ว กดสกง skill reset ใกล้แล้ว จะทันเวลา strength ไหม ไม่น่าทันดูแล้ว แต่ไม่เป็นไร ก็เก็บอันนี้ได้อยู่มั้งเฮ้ยแต่ว่า reset น่าจะได้อยู่ reset มา reset มา reset reset skill skill อัดเข้าไป อัดเข้าไป มั่วๆนิดนึง ต้องขออภัยผมก็มองแป้นไม่ค่อยเห็น ไม่บัง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนใกล้จบบอสค่อยกลับมาดูกันใหม่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอตั้งใจนั่งเล่นก่อน แต่จะว่าไปก็จริง ผมน่าจะไปเก็บ mastery ของกรงเล็บก่อน เพราะว่าที่เพิ่ม damage เนี่ย มันรอนานมากนะ skill เพิ่ม damage อะ <laughs> อ่ะก็ไปรอดูตอนที่บอสใกล้จบกัน เอาละตอนนี้เหลือ2นาทีกับอีก30วินะ ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ ตอนนี้คิดว่าไงบ้างครับ เลือดบอสนี่ต่ำกว่า 10% แล้ว เอามาเข้ามา ตั้งใจเล่นอยู่นะฮะ ตอนนี้ <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ น่าจะเก็บได้อยู่ ไม่น่าจะเป็นปัญหาถ้าผมทำแบบต่อเนื่องนะ ใช้ reset แบบจังหวะดีๆมันก็โอเคอยู่ เอาให้มันได้คุ้มๆอะ มา อีกแค่นิดเดียว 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 เอาหน่อย เอาหน่อย เอาเรียบร้อยแล้ว เหลือนาทีกว่าๆได้ที่31เหรียญทำ damage ไปได้ 49,000 ครับ เมโอ้โห คนเดียวผ่านแล้วฮะ เอามา เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตรงนี้สักเล็กน้อยแล้วกัน นี่ ตอนนี้ผมฟาร์มได้249เหรียญ ยังขาดอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าน่าจะเก็บทันไม่ใช่ปัญหาอะไร ถ้าต้องการทั้งอาวุธแล้วก็ cosmetic ต้องใช้ 800 ก็น่าจะเก็บทัน โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเก็บ mastery <laughs> นานมาก แต่ก็คุ้มค่าครับ เพราะว่าเห็นไหมมันสามารถยกระดับให้ผมสามารถจัดการบอสใน raid ได้เลย โดยการเล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม